สวัสดีครับ ก็คิดว่า น้องๆหลายคนก็คงจะคิดถึงสถานที่แห่งนี้นะครับ ก็ หลายคนนะก็ทั้งเคยมาสอบนะครับภาคพละ นะ มาสอบ อ่า มาเทสร่างกายนะครับ มาซ้อมมาเข้าคอร์สหรือว่ามาสอบเออ รอบสองอะไรต่างๆ ไม่ว่าจะพวกช่างฝีมือ ก็เคยมีก็เป็นสนามนี้นะครับ หรือว่าจะ น้องที่มาเก็บตัวกับทาง ของพี่ด้วยนะครับ พวกในสิบตำรวจ นะครับ สายปราบปรามก็เคยมาเก็บตัวช่างฝีมือ ก็มาเก็บตัวที่นี่นะครับ ก็มา ถ่ายทอดบรรยากาศนะครับ ให้ ให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับเผื่อมีใครคิดถึงนะครับ ก็ มันจะมีพี่ๆเขาก็ยังเล่นบอลอยู่นะครับ เตะบอลเตะบอลอะไรกันนะครับ พอดีวันนี้นะ ก็ มาเดินนะครับ ก็เลย คิดถึงนะครับพอดีพาเคยพาลูกศิษย์นะมุมนี้ก็ พาน้องช่างฝีมือนะครับ รุ่นนั้นก็ได้ไปหลายคน นะครับ ก็ มุมนี้นะ จับระยะทางระยะทางรอบตัวนี้เป็นสนามมาตรฐานนะครับ เป็นสนามมาตรฐาน สี่ร้อยเมตรนะ สี่ร้อยเมตรก็ของน้อง อ่า อะไรนะในสิบตำรวจตอนนั้นมาเก็บตัวนะพวกลีโอพวก อ่าพี่แชมป์นะครับ ก็หลายนายที่ได้ที่นี่แล้วก็ วิ่งสองรอบครึ่งนะครับ จาก หลังโกนะครับ หลังโกตัวนู้น ไปหลังโกตัวนี้นะครับสองรอบครึ่งนะครับ เพราะว่า ต้องนิ่งวิ่งพันเมตร จำได้ว่าน่าจะไม่เกิน สี่สิบห้านะครับสี่นาทีสิบห้าวิหรือว่าสี่นาทีห้าสิบวิไม่แน่ใจ แต่ในสิบเนี่ยก็ ก็มีเกณฑ์ที่แบบว่า อะไร ถ้าวิ่งถ้าวิ่งเวลาทำเวลาน้อยก็จะได้คะแนนเยอะอะไรประมาณนั้นนะครับ ก็คิดถึงครับคิดถึงสถานที่แห่งนี้นะครับ ก็ <laughs> ถ่ายมาให้ทุกคนได้ชมนะครับ โอเคครับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับ ก็มาถ่ายสถานที่ ที่น้องๆอาจจะ หวนคิดถึงนะครับโอเคครับช่วงเย็นก็อย่าลืมออกกำลังกายกันด้วยนะครับ โอเคครับคลิปนี้ก็คงจะเพียงพอเท่านี้ครับบ๊ายบาย